หลังจากที่นุกและปายแถลงข่าวยุติความสัมพันธ์ในฐานะคู่จิ้น คงเหลือไว้แค่สถานะเพื่อน ปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า สวัสดีครับ วันนี้ปายขอพูดในความรู้สึกของปาย เรื่องที่เกิดขึ้นปายไม่อยากให้โทษใคร และไม่ได้จะแก้ตัวแทนใคร เพราะเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งนุกและปาย เราได้ตกลงกันด้วยความเข้าใจ ความรักมีหลายแบบ ปายก็คือปาย ปายพยายามแล้วที่จะเปลี่ยน และนุกก็เข้ามาที่จะรักจริงๆ จนปายบอกอยู่แบบนี้ดีกว่า ขอให้เข้าใจว่าทั้งปายและนุกว่าต้องมีแฟน มีครอบครัวในอนาคต ซึ่งปายและนุกก็รู้กันมาตั้งแต่แรก เราได้เตรียมใจกันมาแล้วจึงมาแถลงข่าว ส่วนเรื่องทางญาติที่รู้จักแม่ปายที่ออกมาพูด เนื่องด้วยเขารับรู้พร้อมกันกับทุกคน เขาจึงพูดตามความรู้สึก ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างคือการตัดสินใจของปาย สิ่งที่ทำให้ปายร้องไห้ อารมณ์ ท่าทาง แววตาเศร้า ไม่ใช่ที่ทุกคนเข้าใจว่านุกทิ้งปาย หรือนุกปิดบังแล้วทำให้ปายเสียใจแต่อย่างใด แต่เป็นความรู้สึกที่ตื้นตัน เพราะการเดินทางของปาย ที่บอกว่าเราคือนักร้องเสียงเพี้ยน เติบโตจากคำพูดผู้คนมากมาย เลยทำให้เรามองย้อนไปว่าเด็กพนักงานคนหนึ่ง ได้รับโอกาสมากมายในการเติบโตครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่ที่นุกพูดแล้วทำให้ปายเสียใจเลย ให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้นะครับ สุดท้ายก็ยังยืนยันคำเดิม ว่านุกคือเพื่อนที่ร่วมเติบโตมาด้วยกันจนถึงวันนี้ และเขาไม่เคยทำให้ปายเสียใจและผิดหวัง อยากให้มองหลายๆมุมจะได้เข้าใจอีกหลายๆความรู้สึก รักด้วยความเข้าใจ ขอบคุณครับ ทางเราอยากบอกปายว่าทุกคนเคารพการตัดสินใจของปาย และเป็นกำลังใจให้ปายในทุกๆก้าวเดิน ไม่ว่าปายจะทำอะไร จะคอย support ปายอยู่ตรงนี้เสมอ สำหรับปายแล้ว ใบหน้าของปายเหมาะกับรอยยิ้มมากกว่าน้ำตา ขอให้ปายมีพลังและเข้มแข็งในทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะ รักปายนะ